ดีพี่น้องป้องกกพี่น้องป้องปายนะคะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนผู้ลังคนกะ ปักหมุดรอเลยนะคะว้าวสุดยอดเลย ขอบคุณจริง ๆ ค่ะมื้อนี้ว่าหันฝนตกพี่น้องก็เลยถ่ายฝนเศร้าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ฝนเศร้าแล้วนะคะ
เอาโทรศัพท์ให้ไหม
ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว พวกเรามาเจอกันเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามีเสื้อผ้าใหม่ๆเต็มมาเล
อือฮึนะคะ
ย
มื้อนี้แม่กับน้องนีน่านะคะ มายามพี่น้องมื้อนี้ มีสิ่งงามๆมาฝาก แต่ว่าก่อนที่เราจะมาดูสิ่งสวยๆงามๆนะคะอ่ะเรามาร้องเพลงสักผลงานเพลงหนึ่งสักก่อนพี่น้องเฮานะคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นเพลง กอดแล้วบอแต่งจ้า
อือฮึ
เวอร์ชันพี่เบียงนะคะ
ว้าว
น้องโดนอ้ายกอด กอด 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 โดนอ้ายกอดเมื่อคืนฟังลำ
ใช่ๆ
ทำไมหน้ามัน
แสงมันเป็นเนี่ยแสงมันอ๋อหนูเอาไฟหนูเปลี่ยนไฟให้หน่อย ใช่ๆ อืมไฟเอาไม่ค่ะเอาสีธรรมชาติสีขาว
นี่ไงเอาแล้ว
อันนี้ขาวหรือยัง
เอาแล้ว
ป๊า
จะช่วยเสียงฟ้าค่ะ
เสียงฟ้า เสียงฟ้าเสียงดังมากเลย
ลองปิดอันนี้เบิ่งวะ ปิดดู
ไหนลองปิดสิคะ
เสียงฟ้าคำรามเลย
โอเคปิดเลยก็ได้ลูกปิดไฟตรงนั้นเลยใช่มันเหมือนหลอกๆอ่ะอือฮึ
เออ
หน้าหลอกหลอก
เอ้า
ใช่
น่าลองดิ
เดี๋ยวน้องนีน่าโชว์ผลงานสักหนึ่งผลงานเพลงก่อนนะคะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะคะโอ้โฮ
เวอร์ชันพี่เบียร์นะ
200กว่าคนแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะก็แล้วบ่แต่งใช่ไหม
นี่เหรอ
ใช่กอดกอดที่มันมาใหม่อ่ะกอดกอด
ค่ะ วันนี้นะคะ
โดนพี่
ใส่เสื้อผ้าน่า
กอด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 นะ
รักๆนะคะ
มันมีหรือเปล่า
ไม่มีนะ
มันไม่มีอ่ะ
มันมีแต่คาราโอเกะ
มันไม่มีคาราโอเกะ มีแต่ของพี่ใหม่พัชรีเอาของพี่ใหม่ก็ได้เนาะ
ก็ได้ค่ะอาได้ก็ได้ค่ะ
ถ้างั้นเอาเป็นเวอร์ชันพี่ใหม่วัชรีนะคะ
โอเคค่ะ อา อะมาฟังหนูร้องเพลงก่อนนะคะ
มีคนคอมเมนต์ว่าอะไรบ้างคะ
เยอะเลยค่ะ
ว้า ว มีคนส่ง I love you มาให้ด้วย ขอบคุณค่ะ
อือฮึ ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ก็จะรำด้วยนะคะ น้องโดนพี่กอด โดนพี่กอดมือขึ้นฟังลำ เดือนคอยต่ำกับฟังลำด้วยกันสองคน
พี่จูงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์ นั่งคุยกันอยู่สองคนน้องก็โดนพี่กอดฟรีฟรีแก้ตัวด้วยคำซึ้งใจ พร้อมกับให้ถ้อยคำสัญญา
ลำพันต่างๆนานา
บอกจะมาขอแต่งทันที ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดสักหน่อยคืนนี้ ลงไว้วางใจพี่ เลยเสียที่โดนพี่ก็เต็มเต็มเต็มใจให้แขนพี่ใส่สอดใจย้อนว่าลงเสื้ออายเสื้ออายจนหมายไว้แต่งงานกอดมือนั้นมือไม่บ่มาหาคนบ่มีราคาแล้วคนฟ้าบ่มาไกล โอ้ว่าใจพี่เอ๋ยหัวใจลืมง่ายจริงน้อง
กอดแล้วให้รอ ให้รอไม่มาขอแต่ง
เนื้อนวลน้องนางทุกอย่างดูแพงแพงแพงได้กอดฟรีแล้วลืมคำว่าแต่ง นี่แสดงว่าพี่แกล้งทำลายเสียที่ใดงมง่ายกับพี่เสื้ออีหลีจังใด จังใดยอมอายสู่แนวกอดน้องแล้วจังแม่นเพิ่นทำเฉยทำทรงเป็นทำเลยปานบ่เคยแท้นออาย
ไหลพี่ก็ได้ชม เอื้อนผมพี่ก็ได้บายไหลพี่ก็ได้ชม เอื้อนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับยังไปกอดแนบกายไม่รักหรือให้ยอมง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆดูหรือใจอายบ่มาใหญ่ดี
เสียฟรีจอยของแพงลำคาขึ้นได้ดาวจำฟ้า จำฟ้าน้ำตาลอ่อนอยู่บ่เศร้า คิดฮอดเจ้าผู้เคยเป่าไว้กอดแล้วลืมแท้นอชาย
สร้างเหตุเป็น แค่นอ อา
อันมันสีล่ำด้วยให้แม่ล่ำกว่าว่า เนอะแม่บ่เคยล่ำจักเสียก่อนนี่พี่น้อง อันเพิ่นว่าเพิ่นสีล่ำนี่เพิ่นว่าเพิ่นสีล่ำ เอาไปมากับเป็นแม่ล่ำคือเก่า
ไหลพี่ก็ได้ชม เอื้อนผมพี่ก็ได้บายไหลพี่ก็ได้ชม เอื้อนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับยังไปกอดแนบกายไม่รักหรือให้ยอมง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆดูหรือใจอายบอกมาใหญ่ดี
จะยอม เสียฟรีจอยของแพงลำคาขึ้นได้ดาวจำฟ้า
จำฟ้าน้ำตาหย่อยอยู่บ่เศร้า คิดฮอดเจ้าผู้เคยในมือบาย
กอดและลืมได้นอชาย
สร้างเหตุเป็น แค่นอ อาย
เออ
หน้ากาก
หนู
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะผลงานเพลงนี้หนูขอลองกับแม่ได้ไหม
เสียงฟ้า
โอ้
สองคนอีก
ฮ้อง
เสียงฟ้าฮ้องแรงพี่น้องฝนตกเด้
นะคะ
เพลงอะไร
กะซันไลฟ์สดแต่โดนแล้วนะคะฟ้าอันฝนตกก็เลยอัน
รู้จักเพลงนี้ป่ะ
บ่ได้ไลฟ์พี่น้องนะคะว่าสิจักครึ่งชั่วโมง
แม่คะ
เอาไปเอามาก็เลยโดนนะคะ
เดี๋ยวหนูจะ
อืม
แม่กับหนูจะร้องเพลงพญาคันคากคาราโอเกะสองคน
หือจะร้องอีกเหรอคะ
พญาคันคากค่ะ
เพลงอันนี้เนาะ
เออ
พญาคันคาก
โอ๊ยจะแม่นเพิ่นอยากร้องเนาะ เออจะแม่นเพิ่นอยากร้องพี่น้องให้เพิ่นร้องซะก่อนซั้นน่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องเข้ามาตอนนี้300กว่าคนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ภาพไม่ชัดจ้า
สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ
อ๋อภาพบ่ชัดบอกคะ
อืม
ชัดยัง
อืม
อยู่นี่อยู่นี่คือจังชัดอยู่เด้
คะ
<laughs> หรือเป็นน้ำเน็ตบ่คะพี่น้อง
อืมนะคะ
เป็นน้ำเน็ตพี่น้อง
มาเลย
เรา
บ่
ค่ะ
เช็กโทรศัพท์2เครื่องเลยนะคะเช็กข้างล่างโอเคอยู่นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตลืม
หรือจั่งใดพี่น้อง มันไม่ชัดยังไงคะมันมั่วบ่
ชัดจ้าชัดจ้าว่าสันอ๋อมันแล้วแต่มันแล้วแต่
อ๋อค่ะเพราะว่าเราเช็กอยู่นะคะ
อันออกแล้วเขาไม่ก็ได้เด้อค่ะ
อืม
ยกมือวันทา มือวันทาต่อหน้าพญาคางคก
ให้สัญญา
สัญญา
เดือนหก
เดือนหก จะแต่ง
ไป นอนซ้อน
เศร้า
อ้าวหนูไม่เคยรำไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย
ไม่ค่ะ
ผ่านเลยนะคะตรงนี้ผ่านเลยเอาตรงเดินกลอนเลยค่ะลูก
ยังไงพี่ดินทำให้ค่ะ
เขาไม่เคยรำตรงนี้เลย อืม ใช่อะ
เอา แม่จะเป็น
เพิ่นอยากรำเนาะอาลูกอะ
10 นิ้วขอวันทา ไหว้พญาคันคากยโสธร
อาเก่งๆลูกเก่งๆ
วันนี้ผู้บ่าวตัดร้อนไปกับผู้สาวคนเมืองกุดชุม หัวใจมันปวดเหมือนโดนแมวหยุมอีนางนอนกุมงงคือไก่ถือคอน ไอทิ้งคำสัญญา ต่อหน้าพญาคันคากใหญ่
ว้าว
ไปเบิ่งเขาแห่บังไฟ วันนี้ซื้อมะพร้าวอ่อนนั่งกินในลมกับพ่องามงอนน้ำมะพร้าวอ่อนดูดหลอดเดียวสองคน ไม่ดอดหรอกค่ะไม่ดอดหรอกค่ะ สาวแล้วก็เขาไม่สนเพราะคนใจติดอ่อนตอน สาวแล้วก็เขาไม่สนเพราะคนใจติดอ่อนตอนสัญญาลุราโสธรขอพรละพยากันค่ะยังดีจากไปซ่อนผู้ไม่เจ็บใจแท้ละนอสั่งคนหล่อสั่งคนหล่อสั่งคนลูปหล่อ สาวกุดชุมสวยหลายแทบอสวยหลายสวยหลายแทบอสวยหลายสวยหลายแทบอลืมน้องผู้ห้องหา10 นิ้วขอวันทา ให้พญาคันคากช่วยหน่อย ว่าให้ไปเรียบร้อย ไปกับผู้สาวบ้านเมืองกุดชุม หัวใจมันปวดเหมือนโดน หลงก่อน
ด้านบนคือมาไอ้
คือมา อ้อมพญากันคากใหญ่
จ้าลูก ไม่เป็นไรค่ะลูก
ขอโทษนะคะหลงหลงหลง หรือว่ามันจะอ้อมมาอีก
<laughs>
เสียแฟนแล้วต้องนั่งร้องไห้น้ำตาไหลลงเป็นก้อนเสียแฟนแล้วต้องนั่งร้องไห้น้ำตาไหลลงเป็นก้อน เขียนแล้วสวยแหละแม่
เจ็บไปแต่ละหัวใจผู้แพ้ผู้แพ้โอ้ยผู้แพ้ผู้แพ
ผู้แพ้ผู้แพ้ผู้แพ้
้
ผู้แพ้ผู้แพ้ผู้แพ้
มันโดนแสกะน้ำหลังน้ำตาพังละเฮ็ดสาวกุชุมหวดมันลุ่มหัวใจน้อง
เรา
หัวใจ
หัวใจน้อง
น้อง
เออเออเออเอยละเด้อ
ละนา
ละเด้อค่ะ
ย จ้าลูกจ้า ฮึบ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 
จบเพลงค่ะจบเพลง ก็ชอบไว้ชอบ คุณพลา Google
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปจะเป็นขายเสื้อผ้านะคะ
ไม่ขาหน่อยโพดพ่อจังสิล่ะพี่น้องเพิ่นมันพี่น้องมันนะคะแม่เมื่อไหร่แม่จะพาหนูทำแม่โอเค เพิ่นมันหลายเพิ่นมันหลาย
เดี๋ยว เอาอัน
นะคะแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง นะคะแป๊บหนึ่งนะคะลูก
เดี๋ยวขายเสื้อก่อนนะคะ
เพิ่นน่ะโอ้น่ะ
เรา จะช็อปกางเกงหรือว่าช็อปเสื้อก่อนคะ
ใช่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  โพดพวกอีหลียังว่าพี่น้องเฮา เดี๋ยวลูกดูกล้องให้หน่อยว่าเอาลงมาข้างล่างนิดนึงนะคะ ใช่ใช่เพราะว่าให้มันเห็นกางเกงด้วยข้างล่างเอาใช่ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะเอาล่ะพี่น้องเฮานะคะเพราะว่าตอนนี้น้องนี่นาอยาก เอาแนวงามๆให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะคะวันนี้เรามีอะไรมาฝากนะคะ
ใช่ค่ะไปดูชุดแรกกันเลยไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อย่างนี้เดี๋ยวเราเอาหุ่นมาด้วยเชิญพี่โมค่ะ เอาหุ่นมาด้วยเอาหุ่นมาด้วย จะได้รู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่านะคะ
หุ่นอยู่นิ่งๆนะคะ หุ่นอยู่นิ่งๆนะ
อือหือ
หุ่นอยู่นิ่ง
อ่า
หุ่นอยู่นิ่งๆนะคะ
ใช่ใช่
นี่นะคะ อันนี้คือชุดแรกนะคะ
เออเออเออ
ก็จะเป็นชุดมันเป็นเสื้อยืดนะคะ แต่มันเป็นกระโปรงยืด
มันเป็น <laughs> เสื้อไหมพรม
มันเป็นสมัย
ไหม
ค่ะเสื้อไหมพรมนิ่มนะคะมันไม่มันโมเมนเสื้อยืดได้ลูกอันนี้คือ
อ๋อไหมพรมค่ะ
อ่ะ
เสื้อไหมพรมยืด
อันนี้ ใช่ใช่อันนี้ให้พี่โมใส่ให้ดูนะคะอ่ะพี่โมใส่ให้ดูเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วหุ่นพี่ดีมล่ะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวพี่ดิมเขียนอันนี้อยู่ข้างล่างค่ะ
นะคะแป๊บนึงเลยเพราะว่า หุ่นเฮาสิใส่พี่น้องมันหลายๆใส่นะคะอย่างกางเกงตัวนี้นะคะที่แม่พรใส่นี้คือไซส์ S นะคะกระคับนิดนึงพี่น้อง
กางเกง200ทุกตัว
ใช่กางเกงนี่พี่น้องกางเกงนะคะ ที่สวยๆเห็นหอยๆอยู่นี่พี่น้อง200 บาททุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
เนื้อผ้าดีมากเนื้อผ้าหนาแล้วก็นิ่ม
ใช่ค่ะนี่นะคะ
ทั้งนิ่มทั้งหนาแล้วก็ยืดด้วยนะคะ
แล้วก็ยืดด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็น
มีทุกสีเลยนะคะนี่
ใช่ค่ะสีเทาก็ม
ใช่
ี
นี่นะคะ เนาะสวยๆนะคะสวยค่ะ อันนี้งานห้างเลยนะคะพี่น้องเฮาสวยมากเลยค่ะ
โอ้ my god
นะคะ สวยค่ะ
เป็น ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้ใช่ไหม
ไม่ค่ะเป็นกางเกงผู้หญิงค่ะลูก
อ๋อ
ค่ะ ผู้ชายก็ใส่ได้เหมือนกันแต่ว่า
ว่าวันนี้ใจนะ
ม
ก็แบบจะอัอกแบบ
นต้องใหญ่แบบนี้ค่ะ
เปิดแห้งบ่
ใช่
เนี่ยขา
เปิดแห้งบ่
ใช่
ใหญ่ๆ
มันเป็นกางเกงติดเนื้อเอ้ยมันคล้ายๆกับกางเกง ผ้ายืดนะคะนี่นะคะใส่สบายๆค่ะ
เป็นไหม
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่แม่พรใส่นี่มันคล้ายผ้าฝ้ายนะคะ
เออจะเอาตัวนี้เข้าไปก่อน
นี่มันเป็นคล้ายผ้าฝ้ายพี่น้องใส่
เดี๋ยวก่อน
บอกว่าจะเขียนอันนี้
ขาออก ขาจะออก ใหญ่ๆนิดนึงนะคะ
หุ่นพี่ดีมาแล้วค่ะ
มีหลายสีนะคะพี่น้องมีหลายสี
ใช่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 อ่ะเดี๋ยวหนูมาอ่านหนูอ่านคอมเมนต์ด้วยนะคะลูก
หลายแบบนะคะ
ค่ะ
หนูอ่านคอมเมนต์อ่ะที่หน้านั่งลงอ่านคอมเมนต์ด้วยนะคะเดี๋ยวให้
ค่ะ
เดี๋ยว ลอดเสือชุดวังหันพี่น้องเดี๋ยวให้น้องโมเขาใส่มาให้ดูนะคะว่ามันประมาณไหน
จะมาบางสีกางเกงแม่แท้
จริงๆแม่มีสองสีนะ
กางเกงแม่เอวเท่าไหร่คะ
กางเกง
กางเกงมันเป็นไซส์ S อะค่ะ
ใช่ใช่มันมีหลายไซส์ด้วยลูกมีหลายไซส์นะคะแต่อันนี้แม่ใส่ไซส์
มีหลายไซส์
S ให้ดูค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วกระคับแม่นิดนึง
ใช่ค่ะกางเก
พี่
งตัวนี้ มีหลาย
กางเกงผู้หญิงกะ
มีหลายสีด้วยนะคะ
ใช่มีหลายสีนะคะ
เลยก็ใส่ได้
ใส่ได้ค่
ใส่ได้ค่
หนูเอามา
ะ
ะ
มีหลายสีหลายไซส์นะคะ
มีหลายสีค่ะเดี๋ยวนะ
ใช่
พี่
คะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้อง
XL ก็มีนะคะมี XL มี L มี M
อือฮึ
เฮงเฮง
ใช่ค่ะ
มี S ค่ะกางเกงของเรานะ
เฮงปังปังปังค่ะ
ใช่ไหม
คะจะ กางเกงของเราจะ 200 ทุกตัว
โม โมเดินไปแต่หน้าจอหน่อยเขาบอกว่าแสงมันเยอะแล้วนะ
อ๋อแสงเยอะใช่ไหมลูกมันมองไม่เห็นเสื้อผ้าใช่ไหมถ้างั้นหนูก็ขยับกล้องออกไปอีกเลยค่ะขยับให้เห็นไกลๆเห็นให้เห็นขาแม่เลยไหมขยับออกไปนู่นเลยใช่
กว่ามั้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวจะเอาหุ่นพี่โมมาเลยค่ะ
ขยับออกไปเลย อือฮึ โอเค นะคะ อ่า ถอยไฟไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะลูกถอยไฟไปอีกนะคะ
อ่ะ มีคนแบบมีคนเม้นต์มาอีกไหม
ใช่ใช่ใช่เออนี่จะได้เห็นชัดว่าพี่น้องมันนี่ชัดเนาะโอเค
มีค่ะ
นี่เห็นชัดแล้วไฟไม่เยอะแล้วนะคะเพราะว่าบางหันกระบาอยู่เสียงมันหลาย
แต่มันหลายมันเข้าหนาบท
เนาะ อันนี้เป็นลายเหลืองขาวนะคะเป็นขาบาน
น้องนีน่าเก่งจังเลยขอบคุณค่ะ
อือฮึ ใช่ นี่ค่ะเดี๋ยวนะถือไว้ถือไว้ลูกถือไว้แป๊บนึงให้แม่เดินไปหน่อยค่ะให้แม่เดินไปหน่อยตรงนี้
มีหลายสีหลาย
ให้แม่เดินตรงนี้นะคะแป๊บนึงนะคะ
ไซส์ค่ะแล้วแต่
อือฮึ
อ๋อมันแหงนะวะ
นี่นะคะเดี๋ยวจะ
มันแหก
ใช่
ให้ดู
มันแหกขาพอเบิ่ง
เป็นยังไงคะ
ได้ค่ะ
โอเคแต่ปรับกล้องหน่อย
ได้ค่ะแต่ว่าจะโป๊นิดหน่อยนะ
ไกลไหม
ไม่ไกลค่ะ
ไม่
ไกลไหม
ได้ได้
โป๊ค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาน้องน้องๆก็จะได้เห็น
ได้ค่ะ อ่ะ
น้องๆพี่ๆจะได้เห็นเห็นขาเราค่ะลูก
แต่ว่าเราแต่ หน้าจออีกนะคะแม่
ค่ะ
มันแสงเขาอะไร
ได้ไหมลูก
กล้องเป็นมั่วๆได้จ้ามั่วบ่คะพี่น้อง
อือฮึ
เออมัวไหมคะ
ได้ไหม
ไม่มัวนะ
มัน
โอเคไหม
มันหูซัก
ได้ไหม ได้ไหมคะ
แม่จับกล้องขึ้นอย่างนี้เลย
อ่า โอเค
บัว
อ๋อเหรอมั่วบ่พี่น้อง
มันมั่วบ่คะ
อือฮึ
ปัญญาไม่ดีเหรอคะหรือว่ายังไงหรือว่าจังไหนโอ้ยขอยินดัก
เออไม่ค่ะแบบว่าบางคนก็บอกว่าชัดบางคนก็ว่ามันมั่วจังซี่แหมค่ะ
อ๋อ แสดงว่าไม่ของเราเช็คอยู่สองเครื่องอยู่นะคะมันชัดค่ะ
แม่นอันนี้ชัดอยู่ค่ะ
เอาใครที่ไม่ชัดนะคะขอเขาแล้วก็ออกไม่นะคะ
ชัดชัดค่ะ มัว ค่ะ
อืมเนาะเอาลองเขามาเบิง
แสงมันเยอะใช่ไหมคะ
เราถอยออกจากไฟแล้วนะคะเราถอยออกจากไฟแล้วเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้ดู
แม่นบ่ เออ
ปิดไฟครั้งหนึ่งก่อนเลย
เดี๋ยวให้ดู
ขนาดพี่นุ่นรันนีดาบอกว่าไม่มัวเลย
ชัดครับใช่
ไม่มัว
ชัดไหมลูกชัด
ไหมคะ
ชัดไหมคะ
เนาะ
ชัดไหมคะ
อือฮึอือฮึ
หนูว่าเสียงมันได้แล้วเนาะ
โอเคแล้ว
เสียงฝั่งนี้
ถ้าชัด
ใช่ใช่ใช่
แม่ลองปิดไฟฝั่งนี้สิ
พูดว่าชัดนะคะ
โอเคแล้วลูก
ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าปิดมันจะมืดนะ
ไม่มัวใช่ไหม
ไม่มัวหรอก
ได้ไหม
ชัดค่ะโอเ
โอเค
มัวบ่คะพี่น้อง
ค
โอเคแล้วเนาะ
มีคนบอกว่าชัดชัดแล้ว ชัดแล้ว
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
มา
นั่งตัวเองนะ
อ่า
โอ้ขอเย็นโอ้ขอเย็น
โอเคเนาะเออน่ะเห็นสีเสื้อผ้าชัดแล้วเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ
ได้ปะเออ
ใช่
สีเสื้อผ้า
ได้ปะ
ค่ะมาเลยค่ะหุ่น
ชัดแล้วนะคะ อืม นะคะมานี่ก่อนเลยนะคะอันนี้หุ่นของเรา
เป็นหุ่นของเรา
เนี่ยหุ่นสวยเหมือนกันนะเนี่ย
หุ่น หุ่นทดลองของเรานะคะทดลองเสื้อผ้า
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น
ดูดิ
ผ้าอันนี้เป็นเสื้อไหมพรม
แหกค่ะ
ใช่
โอ้ย
ไหมพรมนิ่มนะคะพี่น้องบ่เป็นบนไหมพรมใหญ่เป็นไหมพรมหน่อยนะคะ ไหมพรมหน่อยพี่น้องเนี่ย
เป็นเดรสนะคะแขนแต่ง
ใช่ค่ะ
ตาหักตาหักถ้าใครนะคะรับ
อือฮึ
นะคะเอฟมาเลยนะคะเดรสเหลืองนะคะ
อืมผ้า
แต่ที่
เดรส
ยืด
จริงผู้หญิงแบบ
เหลืองนะคะเดรสเหลืองไหมพรมนะคะ
ชอบแบบชอบแบบ
อือฮึ
มีค่ะมันเป็นผ้ายืดนะคะคือมันยืดได้ค่ะยืดได้
ใช่ยืดได้ด้วยนะคะ
โอ้ ถือสอบหน้าหนูนั่ง
นะจ๊ะ
มันจะถือสอบถือนั่นเอง
<laughs> ค่ะลูกค่ะลูกนางอยากขายด้วย
เอ๊ะว่าเห็นได้นี่
<laughs> นางและยางกวนหนาดังนะคะ โอเค
ดังเอื้อมันจะถือสอบ
ให้ไอซื้อต่อไป
ใช่ใช่ใช่
อย่าพึ่งค่ะใจเย็นๆ
อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะใจเย็นค่ะลูกอือหือแม่ค่ะหน่อยแม่ค่ะหน่อย
เดทเหลืองนะคะ
ใช่ค่ะ
เดทเหลือง
อือฮึ
120
120
งานไหมพรมทุกตัวนะคะ120 บาทเลย
120 บาท
ใช่ใช่ใช่
ใคร F นะคะ CF มาแล้วก็ทักแชท
อันนี้มีตัวเดียวนะคะ
ใช่ มีเหลือสีเดียวค่ะ
เหลือสีเดียวค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าใคร F นะคะ CF มาได้เลยนะคะ เหลืองชุดเดรสนะคะ เหลืองไหมพรม120 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อือฮึ
แคปเลยค่ะ
นี่ไงคะมา
เดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะลูกแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ใส่มีหรือว่าทาแล้วหรอ
เออใส่รถ
ตัวต่อไปนะคะเดี๋ยวปล่อยงานเดี๋ยวปล่อยกางเกงก่อนดีกว่าก็ได้ค่ะกางเกงแบบ
เดี๋ยวปล่อย เออใช่ใช่
เริ่มจากกางเกงก่อนนะคะ
ไม่ให้คุณพิวนะ
เนื้อม่วงในกำลัง
กางเกงนะคะ เอา
นี่ค่ะ
อันนี้ก็ได้ เอาสีเรียบๆก่อนก็ได้ ค่ะ กางเกงนะคะพี่น้อง กางเกงกะ
กะ
ใส่สำบายนะคะ มันเป็นผ้าที่แบบว่าผ้าดี มันยืดสามารถยืดได้นะคะ
ใช่ค่ะ
คนอวบก็ใส่ได้นะคะ คนผอมก็ใส่
ใช่เลยค่ะมีไซส์มีถึงไซส์
สวยค่ะมีไซส์ค่ะ
XL นะคะมีสองสีนะคะมีสี
ใช่
มันบ่เป็นสีขาวค่ะมันเป็นสี
สีเทาๆมนๆไหมค่ะ
เทา เป็นสีเทาแล้วก็สีน้ำเงินหรือกลม
ใช่ใช่ ใช่ สีกลมสีกลมค่ะ อันนี้จะเป็นลาย ประมาณนี้นะคะพี่น้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใส่เราสวยค่ะ
แม่นค่ะ
ก็คือว่าอันนี้สามารถใส่ไปทำงานได้นะคะสำหรับวัยทำงานนะคะ คือใส่
งานห้างนะคะมันเป็นงานป้าย
ใช่
เบียร์แอนด์ออยนะคะ
เนี่ย อันเนี้ยค่ะได้
กางเกงทุกตัวนะคะ200ทุกตัวค่ะยังไม่รวมค่าส่งค่าส่งกองละ60
กางเกง 200ทุกตัวค่ะ
บาทค่ะสั่ง 3ตัวก็60
ใช่ใช่
บาทนะคะ
อันนี้คือค่าส่งเฮาคิดเป็นกล่องนะคะพี่น้อง คิดเป็นกล่องค่ะ
ใช่ค่ะใคร
อันนี้
ใครรับ
ใครรับ CF มาเลยค่ะ
ใครรับนะคะ CF ทักแชทมาเลยก็ได้นะคะแคปไว้แล้วก็ทักแชทมานะคะ A1 นะคะพิมพ์มาก็ได้ค่ะ
ใช่
A1
มีหลายลายนะคะ มีหลายสีหลายลายกางเกงเอวเท่าไหร่คะ
อืม
กางเกงเหรอคะ ก็ประมาณเอวเท่าไหร่คะแม่เอวเท่าไหร่
ของ
23 24 มาตรฐานค่ะ
ของแม่ ก็คือถ้าใช่ใช่ใช่ขอโทษขอโทษค่ะ แม่ไปเอาน้ำมา ขอโทษขอโทษ
กางเกงลาย มีเดรสยาวอีกไหมคะ
ม
เดรสียาว
เดทยาวเหรอเดทยาวมีตัวเหลือตัวหนึ่ง
มีแต่ เหลือตัวหนึ่งอะสีเขียวค่ะ เหลือสีเขียว
แล้วก็มีโอ้อันนี้มันเป็นมูสของ
มันเป็นไซส์มาตรฐานนะคะเอวมาตรฐานอันนี้จะเป็น
เอใช่ค่ะ
S ค่ะ เนี่ย
เอสก็คือเล็กสุดอ่ะลูก
ใช่
ใช่
M อันนี้อยู่กับดีมเนี่ย M นะคะอยู่กับ